สวัสดีครับวันนี้ผม Bankruptzy เรามาดู สิบ ประเทศที่ผู้คนมีความสุขมากที่สุดในโลกกัน สำหรับข้อมูลในวันนี้นำมาจาก World Happiness Report ปี สองพันยี่สิบสาม ที่จัดอันดับคะแนนความสุขของคนในประเทศให้แต่ละประเทศ โดยมีคะแนนเต็มอยู่ที่ สิบ คะแนน ประเทศไทยได้กี่คะแนนและอันดับเท่าไหร่ ลองเดากันดู หากพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้หน่อยนะครับ อันดับที่ สิบ นิวซีแลนด์ ได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสอง คะแนน นิวซีแลนด์ ประเทศแห่งความงามตามธรรมชาติและความผูกพันของชุมชนที่แน่นแฟ้น ด้วยภูมิประเทศที่น่าทึ่ง สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และการให้ความสำคัญกับความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน ชาวนิวซีแลนด์จึงมีคุณภาพชีวิตที่ดี ความมุ่งมั่นของประเทศในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การยอมรับความหลากหลายทางวัฒนธรรม และการให้บริการที่เข้าถึงได้ มีส่วนช่วยสร้างความสุขโดยรวมให้กับผู้อยู่อาศัยในประเทศ นอกจากนี้ความสมดุลระหว่างการทำงานและชีวิตส่วนตัวยังช่วยให้แต่ละคนสามารถไล่ตามสิ่งที่ตนเองสนใจและใช้เวลาอย่างมีคุณภาพกับครอบครัวอันเป็นที่รัก ความมุ่งมั่นต่อความยั่งยืนและความครอบคลุมทางวัฒนธรรมช่วยเพิ่มความหมายให้กับชีวิตของชาวนิวซีแลนด์ โดยสรุปแล้วความงามตามธรรมชาติของนิวซีแลนด์ ความรู้สึกของความเป็นชุมชน ความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน ความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมและความหลากหลายทางวัฒนธรรมล้วนรวมกันทำให้เป็นประเทศที่มีความสุข อันดับที่ เก้า ลักเซมเบิร์กได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดสองสาม คะแนน ลักเซมเบิร์กประเทศเล็กๆแต่เจริญรุ่งเรืองด้วยเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง ระบบสาธารณสุขที่ดีเยี่ยม และการศึกษาที่มีคุณภาพ ลักเซมเบิร์กจึงมีความมั่นคงทางการเงิน ถึงแม้ว่าจะมีมาตรฐานการครองชีพที่สูงก็ตาม การเน้นความสมดุลระหว่างชีวิตการทำงาน และพื้นที่สีเขียวที่อุดมสมบูรณ์ช่วยส่งเสริมความสุขโดยรวม และความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน นอกจากนี้ความมุ่งมั่นของลักเซมเบิร์กต่อสวัสดิการสังคม ความปลอดภัย และความมั่นคง ก่อให้เกิดความรู้สึกปลอดภัยและพึงพอใจ โดยสรุปแล้ว ลักเซมเบิร์กมีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง สวัสดิการสังคม ความสมดุลระหว่างชีวิตการทำงาน และความหลากหลายทางวัฒนธรรม และความมุ่งมั่นต่อความเป็นอยู่ที่ดี ล้วนสร้างความสุข และความพึงพอใจให้กับผู้คนในลักเซมเบิร์ก อันดับที่ แปด สวิตเซอร์แลนด์ ได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดสองสี่ คะแนน สวิตเซอร์แลนด์ ประเทศที่มีชื่อเสียงในด้านความงามตามธรรมชาติและคุณภาพชีวิต โดดเด่นในฐานะหนึ่งในประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก โดยโครงสร้างพื้นฐานที่มีประสิทธิภาพ และระบบสวัสดิการสังคมที่แข็งแกร่ง สวิตเซอร์แลนด์จึงมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อความสุขและความเป็นอยู่ที่ดี ความมุ่งมั่นของประเทศในด้านการศึกษา การดูแลสุขภาพ และความเท่าเทียมกันทางสังคม ทำให้มั่นใจได้ว่าผู้อยู่อาศัยจะสามารถเข้าถึงบริการที่จำเป็นได้ นอกจากนี้ด้วยเสถียรภาพทางการเมืองของสวิตเซอร์แลนด์ อัตราการเกิดอาชญากรรมต่ำ และสภาพแวดล้อมที่สะอาด ช่วยให้รู้สึกปลอดภัยและสบายใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานของความสุข ชาวสวิสนั้นให้คุณค่ากับกิจกรรมยามว่างและการมีชีวิตการทำงานที่สมดุล ช่วยให้สามารถเพลิดเพลินกับเวลาว่างและทำงานอดิเรก ที่ทำให้พวกเขามีความสุข โดยสรุปแล้วความงดงามทางธรรมชาติของสวิตเซอร์แลนด์ คุณภาพชีวิต สวัสดิการสังคม ความปลอดภัย ความหลากหลายทางวัฒนธรรม และการเน้นสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน ล้วนมีส่วนช่วยให้ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีชื่อเสียงในฐานะประเทศที่มีความสุขระดับต้นๆ อันดับที่ เจ็ด นอร์เวย์ ได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดสามสอง คะแนน นอร์เวย์ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของภูมิประเทศที่สวยงาม ฟยอร์ดอันน่าทึ่ง ภูเขาตระหง่านและธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ช่วยสร้างความรู้สึกอยู่ดีมีสุข ความมุ่งมั่นของประเทศในด้านความเท่าเทียมกันทางสังคม ระบบสวัสดิการที่แข็งแกร่ง และบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพ รับประกันความปลอดภัยและความพึงพอใจสำหรับผู้อยู่อาศัย การศึกษาที่เข้าถึงได้ การดูแลสุขภาพและอัตราการเกิดอาชญากรรมต่ำ ช่วยเพิ่มความเป็นอยู่ที่ดีและเพิ่มความสุขให้กับประชากรชาวนอร์เวย์ อันดับที่ หก สวีเดน ได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเก้า คะแนน สวีเดนซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านคุณภาพชีวิตที่ดีมากประเทศหนึ่ง ได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความสุขที่สุดอย่างต่อเนื่อง ด้วยภูมิประเทศที่สวยงาม ระบบสวัสดิการที่ดี และการมุ่งเน้นความเท่าเทียมกันทางสังคม ความมุ่งมั่นของประเทศในด้านการศึกษา การดูแลสุขภาพ และความเท่าเทียมทางเพศ ช่วยให้เข้าถึงบริการที่จำเป็นได้ การให้ความสำคัญกับความสมดุล ระหว่างชีวิตและการทำงานของประเทศสวีเดนช่วยให้บุคคลสามารถจัดลำดับความสำคัญของกิจกรรมส่วนตัวและเวลาครอบครัวได้ ความยั่งยืนและจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่มีคุณค่าส่งเสริมความรับผิดชอบและความภาคภูมิใจ ความรู้สึกที่แน่นแฟ้นของชุมชน ทำให้สวีเดนมีชื่อเสียงในฐานะหนึ่งในประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก อันดับที่ ห้า เนเธอร์แลนด์ ได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ คะแนน เนเธอร์แลนด์ซึ่งมีสังคมที่ก้าวหน้าและมีคุณภาพชีวิตที่ดี ติดอันดับประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกมาโดยตลอดด้วยภูมิประเทศที่งดงาม สวัสดิการสังคม และการให้ความสำคัญกับสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน ทำให้ประเทศมีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อความสุข ความมุ่งมั่นของชาวดัตช์ต่อความเท่าเทียมกันทางสังคม นโยบายที่ครอบคลุม และระบบการดูแลสุขภาพและการศึกษาที่ดีเยี่ยม ช่วยให้ผู้อยู่อาศัยมีความเป็นอยู่ที่ดี การมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างแข็งขัน และการทำงานร่วมกันทางสังคม ช่วยส่งเสริมสังคมที่เกื้อกูลและครอบคลุมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และร่วมสร้างความสุขซึ่งกันและกัน อันดับที่ สี่ อิสราเอล ได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่เจ็ด คะแนน อิสราเอลเป็นประเทศที่มีความยืดหยุ่นและมั่งคั่งทางวัฒนธรรม มีชุมชนที่แน่นแฟ้น และเทศกาลเฉลิมฉลองต่างๆมากมาย ทำให้อิสราเอลเป็นสถานที่ที่มีแต่ความสุข อีกทั้งการที่ประเทศให้ความสำคัญกับการศึกษา ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การทำอาหารที่มีชีวิตชีวา และการสร้างสรรค์ที่มีชีวิตชีวา สร้างบรรยากาศแห่งการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นอกจากนี้ในเรื่องของความปลอดภัยและบริการด้านสุขภาพที่มีประสิทธิภาพช่วยให้มั่นใจได้ถึงความเป็นอยู่ที่ดี โดยสรุปแล้ว วัฒนธรรมของอิสราเอล ความรู้สึกความเป็นชุมชน นวัตกรรม และเทศกาลเฉลิมฉลอง ล้วนมีส่วนสร้างความสุขโดยรวมให้กับผู้คนในอิสราเอล อันดับที่สาม ไอซ์แลนด์ ได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าสาม คะแนน ไอซ์แลนด์ ขึ้นชื่อเรื่องภูมิประเทศที่สวยงาม ด้วยน้ำตกที่ยิ่งใหญ่ น้ำพุร้อน และภูมิประเทศของภูเขาไฟที่น่าทึ่ง ทำให้ได้ความสุขจากการที่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนในสถานที่ต่างๆ อีกทั้งความมุ่งมั่นของประเทศในด้านความเท่าเทียมทางสังคม ระบบสวัสดิการที่แข็งแกร่งและการเน้นความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน ทำให้มั่นใจได้ว่าผู้อยู่อาศัยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี นอกจากนี้แนวทางปฏิบัติต่างๆ และความยั่งยืนของประเทศยังสอดคล้องกับจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งช่วยส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดี โดยสรุปแล้วไอซ์แลนด์มีความสวยงามทางธรรมชาติ ความผูกพันกับชุมชน สมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน และจิตใต้สำนึกต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้ไอซ์แลนด์มีชื่อเสียงในฐานะสถานที่ที่มีความสุขที่สุดแห่งหนึ่งของโลก อันดับที่สอง เดนมาร์ก ได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเก้า คะแนน เดนมาร์ก ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านคุณภาพชีวิตที่ยอดเยี่ยม และการให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ที่ดี ได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความสุขที่สุดอย่างต่อเนื่อง ด้วยเมืองที่มีเสน่ห์ ทิวทัศน์ที่งดงาม และวัฒนธรรมของชาวเดนมาร์ก ทำให้ประชากรชาวเดนมาร์กรู้สึกพึงพอใจและมีความสุข ความมุ่งมั่นของประเทศในด้านความเท่าเทียมกันทางสังคม การศึกษา การรักษาพยาบาลที่มีมาตรฐาน ความสามัคคีทางสังคม ความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน ช่วยให้บุคคลสามารถจัดลำดับความสำคัญของเวลาได้ โครงสร้างพื้นฐานและจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมมีส่วนส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีให้กับประชากรชาวเดนมาร์ก ที่สำคัญอัตราการเกิดอาชญากรรมต่ำ ความปลอดภัยและความไว้วางใจในสถาบันหรือองค์กรต่างๆ ช่วยเพิ่มความสุขให้กับชาวเดนมาร์กได้อย่างมากเลยทีเดียว อันดับที่หนึ่ง ฟินแลนด์ ได้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด คะแนน ฟินแลนด์อยู่ในกลุ่มประเทศที่มีความสุขที่สุดเสมอมา ซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านธรรมชาติอันบริสุทธิ์ด้วยผืนป่าอันกว้างใหญ่ ทะเลสาบนับพันแห่ง และแสงเหนืออันน่ามหัศจรรย์ ฟินแลนด์มีสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งส่งเสริมความสุขของประชากรได้อย่างดี ความมุ่งมั่นของประเทศในด้านความเท่าเทียมทางสังคม การศึกษาและการรักษาพยาบาล ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ชาวฟินแลนด์มีสายสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับธรรมชาติและกิจกรรมกลางแจ้ง เช่นการอบซาวน่าและการเดินป่า ส่งเสริมความรู้สึกเงียบสงบและความเป็นอยู่ที่ดี ระบบการศึกษาที่มีชื่อเสียงของฟินแลนด์ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตและการพัฒนาตนเอง ระบบสนับสนุนทางสังคมที่เข้มแข็งและความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน ช่วยให้รู้สึกปลอดภัยและพึงพอใจ รวมถึงค่านิยมของชุมชนและแนวคิดของชิซู ที่หมายถึงการมีความยืดหยุ่น ซึ่งสามารถใช้ได้ในทุกบริบท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการท่องเที่ยวและการใช้ชีวิต โดยทั้งหมดทั้งมวลทำให้ฟินแลนด์มีชื่อเสียงในฐานะประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก อันดับที่ หกสิบ ประเทศไทยได้คะแนนอยู่ที่ ห้าจุดแปดสี่ คะแนน คะแนนความสุขของประเทศไทยอาจไม่สูงมากนัก เนื่องด้วยปัจจัยต่างๆ เช่นความไม่เท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจ ความท้าทายทางสังคมและการเมือง และความกังวลด้านสิ่งแวดล้อม ความเหลื่อมล้ำทางรายได้ ความไม่มั่นคงทางการเมือง และปัญหาสิ่งแวดล้อมอาจส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่โดยรวม อย่างไรก็ตาม การต้อนรับอย่างอบอุ่นของประเทศไทย คนไทย วัฒนธรรมที่สดใส และภูมิประเทศที่สวยงาม ยังคงสร้างความสุขให้กับประชาชนชาวไทยได้ แต่จาก สิบ อันดับข้างต้นจะเห็นได้ว่าการจัดการกับความไม่เท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจและสังคม การส่งเสริมความมั่นคง และการส่งเสริมความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม เป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนทุกคนในประเทศมีความสุขได้ ดังนั้นถ้าประเทศไทยสามารถจัดการเรื่องความไม่เท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจและสังคม การส่งเสริมความมั่นคง ความปลอดภัยในประเทศ และทำให้การเกิดอาชญากรรมต่ำ ก็จะสามารถช่วยปรับปรุงคะแนนความสุขของประเทศไทยได้อย่างแน่นอน ไม่แน่ว่าอาจจะทำให้ติดหนึ่งในสิบกับเขาบ้างในอนาคต หากทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรืออยากฟังเรื่องไหนบอกได้เลยนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับเรื่องต่อไปจะเป็นอะไร โปรดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ